ส่วนทางด้านของ เอ่ออยากให้ดูคุณซาบิดาหน่อยหนึ่งคือคุณซาบิดาเนี่ยเราอย่าลืมว่า ท่านเป็นรัฐมนตรีวัฒนธรรมที่เคยถูกตั้งคำถามว่าเอ๊ะจะเหมาะหรืออันด้วยอันเกี่ยวเนื่องด้วยเรื่องศาสนาแล้วดูวันนี้ดูคุณซาบิดานี่เป็นคนที่ถอนสายบัวสวยมากและวันนี้ค่ะ
ครับ อืม เข้าเฝ้าพระสังฆราช
วันนี้คุณซาบิดาไพรเศรษฐ์รัฐมนตรีวัฒนธรรมปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างดีเยี่ยมมากเลยในฐานะที่ท่านเป็นชาวมุสลิมนะคะท่านไม่ได้เอาเรื่องศาสนามาแบ่งแยกเป็นข้อจำกัด อย่างที่หลายคนกังวลใจกันเลยนะคะ คือท่านพร้อมด้วยผู้บริหารกระทรวงวัฒนธรรมเข้าเฝ้าสมเด็จพระสังฆราชเพื่อกราบทูลแนวนโยบายด้านศาสนาและกราบทูลเรื่องความร่วมมือกับผู้นำศาสนาทั้งห้าศาสนาโดยสมเด็จพระสังฆราชทรงประทานโอวาทเน้นเรื่องการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมให้แก่เยาวชนพร้อมพระดำริให้ประเทศไทยพัฒนาไปสู่การเป็นศูนย์กลางสมาธิในระดับนานาชาติดูนะ ดูดูคุณสบิดานะกับทีมกระทรวงวัฒนธรรมทั้งหมดเลยเนี่ยงดงามมาก งดงามมากเลยนะคะดูนะ นี่เป็นนี่เป็นชุดผ้าลายขอถ้าพี่ดูไม่ผิดนะนี่ดู
อ๋อตอนสายบัว
ถอนสายบัวสวยมาก แล้วแต่งชุดไทยสวยทุกชุด คือไม่ใช่ไปด้วยรูปร่างสูงโปร่งนะแต่การเลือกสังเกตว่าบางทีเนี่ยใส่กระโปรงลายลายแบบลายไทยทันสมัยและใส่เสื้อแบรนด์เนมเอามา mix and match กันคราวนี้ใส่ทั้งผืนสำรับเดียวกันนะคะ อันนี้เป็น อีกท่านอีกองค์หนึ่ง อันนี้เป็นอีกองค์หนึ่งนะแต่องค์พระสังฆราชคือองค์เมื่อสักครู่นี้ที่ที่ท่านท่านรัฐมนตรีท่านใส่ดูดูผ้าดูผ้าท่านท่านผ้าหน้าผ้าไหลขอเห็นไหมื
อืม อ ม
เห็นไหมเสื้อผ้าละมุนละไมไหม
อืม
สีเอ่ยลายเอ่ยติดโบเอ่ยผมเอ่ยต่างหูเอ่ยดูแล้วมันละมุนละไมไปหมดเลยอ่ะ ไม่มีที่ติอ่ะเธอ จบค่ะไม่มีไร้ที่ติอืมไร้ที่ติใครจะว่าฉันแบบเชียร์เชียร์ซาบิดาฉันฉันฉันเชียร์เลยเพราะว่าเขาอย่างเขามาที่ออฟฟิศเราเนี่ยแต่งตัวแบบนี้ทุกครั้ง
อืม
และจะขอชมสามีเขาเลยนะ สามีเนี่ยแบบนั่ง คือ
คือถ้าไม่บอกว่าเป็นสามีจะไม่รู้ เออเขาไม่ได้แสดงอะไรมากมายเออนะ
ไม่รู้ ไม่ก้าวก่ายเลยไม่แสดงท่าทางใหญ่โตเลยคือแล้วทีมเขาทั้งทีมด้วยนะ
อืม
ทีมคุณซาบิดาเนี่ยเราเห็นเราเห็นมาเพราะมามามาให้สัมภาษณ์ที่นี่สองสามครั้งแล้ว
อืม
ทีมเขาเนี่ยนะเรียบร้อยทุกคนอยู่ในระเบียบวินัยหมดเลยแล้วก็ไม่รบกวนให้อะไรก็ไม่เอานั่งเรียบร้อยหมดกริบ
อืม
ขามาทั้งขามาขากลับทีมคุณชาดาก็เหมือนกัน
อืม
อืมก็เรียบร้อยเหมือนกันนะคะ